เวลาสองทุ่มยี่สิบนะคะอ่ารถมาถึงแล้วรถตู้รับปลา รถบัส
รถบัสไม่ใช่รถตู้รถมินิบัส
รถบัสมินิอ่าพร้อมกล่องปลา
โอ้กล่องเบลเลอร์เลย
โอเคเดี๋ยวเราไปแกะดู
โอ้กล่องใหญ่โอ้ขอบคุณครับพี่
ยกไปข้างล่างก่อน
ครับผม
ไปแกะดูกัน
ปลาเหรอปลาครับพี่ปลาอะไร ปลาช่อน โอ้ยช่อนเหรอ สองหมื่นโอ้
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
อ่ะ
อ๋อ แล้วเดี๋ยวนี้เขามีรถตู้อย่างนี้แล้วเหรอเอาไปไป
อ่ะ ไปไปดูเลยไป
ไปไปไป
ไม่ไหวนะ
อ่ามามาดูกัน หาอุปกรณ์เปิดกล่องก่อน
มานี่มา เอาจะมายังไงอ่ะต้องมางี้นะดาเดินมาข้างหลังนี้ เดินมางี้ลูกนี่ อ่ะ ปั๊บไปก่อนปั๊บไปก่อนดิ
เดี๋ยวแกะก่อนนะคะ อ่าโอเค
ที่คือไหน
รถบัสไปแล้วสีขาว
เป็นกำลังใจ
บ้านที่ดูไหน
ช้าลงก่อนลง
ไปไหนกัน
โอเค
โอเค เป็นไงน้อง น้องยังโอเคยังว่ายปกติ
ได้อยู่เต็มกล่องพอดีอ่ะ
โอเคถือว่าผ่าน
โอ้แพ็คดีมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอไปรอดูที่บ้านตอนปล่อย
เอ็งเอ็งผอมลงเยอะแล้วเนี่ย <laughs> แต่ก่อนตอนอยู่นี่อ้วนตุบเลย
อืมกลับมาแล้ว
ไปอยู่นู่นนะเขาให้อดใช่ไหมเอออ๋อเขาเขาลดหุ่นเลยใช่
หุ่นดีไหมเขาหุ่นดี โอเคค่ะไปเจอกันที่บ้าน
ไปไปเข้าแบงหน้าลูกไป
โอเคกลับถึงบ้านแล้วนะคะ
มาคนละตัว
เตรียมลงตู้
หนังยางเอาเรื่องเลยเยอะจัด
ระวังแกะนี่ น้องชะโดสี่ตัว ถูกย้ายมาข้างล่างแทน
มันโดดแล้วนะ
ส่วนตู้บน
โอ้ย
อืมหนังยาง หลายซับหลายซ้อนมาก
นี่แหละเดี๋ยว เดี๋ยวถุงรั่วเดี๋ยวถุงหลุดเดี๋ยวถุงมัดขาดต้องมัดให้เยอะไว้ก่อนเยอะ เยอะดีกว่าเกินดีกว่าขาด จริงๆมันปิดทีเดียวก็ได้นะอันนี้มัดมัดหลายมัดไง หลุดไม่ได้
อืม โอเคยังพร้อมแล้วนะ
ขาวเลยอยู่กล่องโฟมมาไง ปลาขาวไม่ต้องตกใจนะ <laughs> ไม่ใช่เผือกนะ
ไปไหนแล้ว
เออต้องรอปรับตัว อ้าว
ตู้ใหญ่กว้างน้องน่าจะ happy ส่วนสี่ตัวนี้โดนเนรเทศมาอยู่ข้างล่าง <laughs> ส่วนตัวนี้ลูกรัก ไปไหนวะ นี่สวัสดี โอเค เดินทางปลอดภัยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย